กุนซือหมากรุกไทย เจ้าสำนักมังกรใต้ สมชายนงคราญ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เกมนี้ครับ ก็อยู่กับท่านเจ้าสำนักมังกรใต้กันอีกเกมหนึ่งนะครับ โดยพี่สมชายในฝั่งสีขาว เล่นกับเพื่อนบ้านชาวกัมพูชานะครับ ชื่อคุณคิมสนา <coughs> เดี๋ยวมาดูเกมกันครับตอนนี้ เปิดมาขึ้นมาครับพี่สมชายเปิดโคนครับ อ่าคุณคิมก็เปิดโคนขึ้นมาเหมือนกันพี่สมชายก็เปิดเสิร์ฟตามเข้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูรูปหมากกันทั้งสองท่านนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้คุณคิมนั้นทำท่าจะเป็นทรงมายงซ้าย ส่วนอาสมชายนี่ยังซ่อนรูปอยู่ครับ เปิดทรงนี้ก็น่าจะเป็นม้ายงขวาหรือเปล่าครับพี่สมชายเอาเปลี่ยนเป็นม้าเทียมครับเนี่ยครับ วิชาทำให้ ผู้ต่อสู้นั้นลังเลครับเปิดเป็นม้าเทียมโบราณครับส่วนฝั่งสีดำคุณคิมนี่น่าจะเป็นม้ายงซ้าย มาแล้วครับ และเกมนี้พี่สมชายกินเลยครับ คุณคิมใช้โคนกิน เดินหมากสีขาวพี่สมชายแทงสวนครับอีเหนาแทงกลิด แต้มนี้สีดำถอนโคนกลับไปและจังหวะนี้พี่สมชายเสิร์ฟต่อเนื่องเลยครับ เปิดเบี้ยขึ้นมาสีดำกินทิ้งเอาไปครับพี่สมชายใช้ม้ากิน การใช้ม้ากินแต้มนี้คู่กินโคนด้วย <coughs> จังหวะนี้สีดำนั้น เสริมโคนขึ้นมาอีกหนึ่งกระบอกตำแหน่งที่ชอชิงเจ็ด พี่สมชายเปิดเบี้ยครับ แต้มนี้คุณคิมนั้นเลือกแทงเบี้ย อาจารย์สมชายนั้นกลับมาไว้อีกตำแหน่งที่งองูสามครับอาชาจำศีล แต้มนี้ขุนของสีดำนั้นดูเหมือนจะเริ่มหาที่พักแล้วครับ พี่สมชายเปิดเบี้ยอีกครับโจมตีอีกครั้งหนึ่งครับ คุณคิมขึ้นขุนมาเรียบร้อยครับกายาเหล็ก พี่สมชายเสิร์ฟโคนขึ้นครับเปิดรูหายใจให้ขุนขึ้นบ้าง แต้มนี้สีดำนั้นไม่รอช้าครับเปิดเบี้ยสวนที่งองูห้า อาจารย์สมชายเปิดขุนขึ้นมาครับหมื่นวิชาไม่อาจกล้ำกลาย ตาเดินของคุณคิม คุณคิมเดินเม็ด อาสมชายเปิดมาขึ้นมาอีกครับที่ชอชิงสาม ตาเดินของหมากสีดำขึ้นโคนครับพี่สมชายนั้นก็ขึ้นโคนรับเอาไว้ด้วยและจังหวะนี้ คุณคิมดูเหมือนว่าจะบุกทางปีกซ้ายของเขาครับพี่สมชายนั้น เล็งจับตัวที่ขาดของหมากสีดำครับ ดึงขากางเกงมาของสีดำที่ตำแหน่งของงองูเจ็ดเอาไว้ คุณคิมย่อเรือขึ้นมาครับยอเขาพระสุเมนพี่สมชายชาร์จเรือเข้ามาอีกครับ ตำแหน่งที่จอจันหนึ่ง ตาเดินของหมากสีดำตอนนี้ซ้อนเรือแล้วครับเรือมาเหสวนพี่สมชายนั้นรีบชักเม็ดกลับเลยครับ ผูกเอาไว้ให้ชัวร์ครับ และแต้มนี้คิมนั้นเลือกเปิดโคนกลับมาที่ชอชิงเจ็ด อาสมชายดูครับลีลาครับผิวไหวดุจสายน้ำไม่กินครับ ซึ่งจังหวะนี้สีดำนั้นชูดมาเข้ามาขู่กินโคนครับ อาสมชายนั้นเลือกใช้เรือผูกที่ชอช้างหนึ่ง และจังหวะนี้คุณคิมก็เริ่มดูเชิงกันอยู่พักหนึ่งครับ ซึ่งพี่สมชายเน้นเหนียวแน่นเลยครับเอาเรือมาผูกเอาไว้ และคุณคิมนั้นเปิดคลองเรือขึ้นมาด้วยโคนตำแหน่งที่จอจันหก หวังจะซ้อนเรือครับซึ่งจังหวะนี้พี่สมชายรีบถอยโคนกลับก่อนครับ อยู่ต่อไม่ดีแน่ครับซึ่งจังหวะนี้ก็เข้าทางครับ สีดำซ้อนเรือเข้ามาที่ชอชิงเจ็ด พี่สมชายเดินมาผูกครับและจังหวะนี้คิมนั้นไม่หยุดทำงานครับเปิดเบี้ยเข้ามาอีก พี่สมชายเสิร์ฟเม็ดขึ้นมาครับ ที่ตำแหน่งของจอจันสามและ คิมเลือกสูงครับสกัดขาโคนของพี่สมชายเอาไว้ ดูเหมือนว่าเรือของสีดำนั้นสะกดพี่สมชายอยู่ครับและพี่สมชายนั้นเลือกเดินโคนกลับมาครับนี่คือการแต่งตัวหมากให้พร้อมนะครับ ความจริงพี่สมชายเนี่ยก็จะถอยม้ากลับมาก็ได้ครับ แต่เขาเน้นที่จะสวนกลับบ้างครับซึ่งถอยโคนกลับมาก็จะทำท่าไล่ม้าของสีดำครับ <coughs> ตาเดินของหมากสีดำครับ สีดำเดินมากลับ พี่สมชายเสิร์ฟโคนขึ้นครับและนี่เป็นจังหวะของคิมนั้นเปิดเบี้ยขึ้นมาอีกที่คอควายห้า อีเหนาแทงกลิด พี่สมชายก็เริ่มย่อเรือบ้างครับตอนนี้ คิมโอ้โหคิมครับดูคิมซาดิสครับขึ้นขุนมาเลยครับที่คอควายหกครับ และพี่สมชายก็ซ้อนเรือ เกมนั้นจะดูจุกจิกนิดนึงนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีเชิงหมากครับตาเดินหมากสีดำครับจังหวะนี้ คิมนั้นเลือกเดินเรือออกมาครับ พี่สมชายเดินขุนครับโลมาล้อคลื่น แต่นี้คิมไม่สนใจแล้วครับออกเรือหลบมาก่อนครับที่จอจันแปด มายาลาบสะกดทับพี่สมชายขึ้นมาผูกเม็ดครับ คือจุดสำคัญในการตีแตกเนี่ยอยู่ที่หน้าขุนของฝั่งดำเนี่ยครับก็คือเบี้ยที่คอควายสี่และห้านะครับจุดสำคัญตรงนี้ ตาเดินของหมากสีดำครับคิมเลือกซ้อนเรืออีกทีดึงและพี่สมชายเดินมากลับขู่กินม้าดำครับ ซึ่งจังหวะนี้คิมจัดให้ครับเดินโคนกลับมาผูกม้าไว้ที่ชอชิงเจ็ดการแปลขบวนหมากแบบนี้นะครับในอนาคตมันจะมีการเกิดการแลกตัวกันและมันจะมีตัวที่หลุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้พี่สมชายเลือกเดินเรือครับที่ชอชิงสาม ยอเขาพระสุเมน แต้มนี้คิมเลือกกินตัดครับพี่สมชายใช้เม็ดกิน คิมกินอีกครั้งหนึ่งครับที่คอควายสี่ไกลทองระเบิดถ้ำ แต้มนี้พี่สมชายใช้ม้ากินครับ ตาเดินของคิมนั้นคิมชูดเม็ดขึ้นมาครับตำแหน่งที่จอจันห้าพี่สมชายชิงกินตัดด้วยเม็ดครับอินทราขว้างจักรและคิมก็กินด้วยม้าพี่สมชายตวัดม้ากินครับจระเข้ฟาดหาง ซึ่งคิมเขาก็จัดให้ครับใช้เรือกินและนี่คือจุดที่ตัวมันขาดนี่เองครับ พี่สมชายชูดเลยครับเรือมาเหสวนตำแหน่งที่ชอชิงหกครับกินม้าไปแล้วครับจวบเลย สีดำใช้โคนกินครับแล้วพี่สมชายก็ยัดอีกครับตำแหน่งที่ชอชิงหก ลุกคาดครับแต้มนี้ดูสีดำเดินตานี้ครับใช้เรือปิดครับวิรุณจำบังหวังจะไม่ให้เสียโคน แต่นี่คือจังหวะของสมชายนงคลานครับ ไปแล้วครับ องคตควงพระขันครับตำแหน่งที่งองูสี่แต้มนี้พี่สมชายเดินม้าเข้าไปตีลูกคาดนะครับโอ้โหแต้มนี้สีดำหลบขุนครับนาคมุดบาดาลพี่สมชายใช้ม้ากินครับ สีดำก็ยังใช้เรือกิน และพี่สมชายก็เลือกกินเลยสรุปตัวครับตอนนี้เป็นต่อชัดเจนครับโคนหนึ่งกระบอกครับ สีดำใช้ขุนกินครับคิมคิมนี่ใจสู้ครับนักมวยคนนี้ ดูครับชักโคนกลับมาครับเตรียมจะตั้งดาบแบบซามูไรอีกพี่สมชายเดินโคนขึ้นและคิมชูด จังหวะนี้ถ้ากินเนี่ยจะไปเรียกขุนเข้ามาครับพี่สมชายก็เลยเดินหนี่เข้าไปเลยครับเสริมพระนครที่จอจาจันสามนะครับซึ่งคิมก็หลบขุนครับคิมไม่กินครับ และจังหวะนี้พี่สมชายก็เสิร์ฟขุนเข้ามาเรื่อยๆครับ โอ้โหคิมก็พยายามสกัดกั้นขุนของพี่สมชายพี่สมชายใช้แพะกวยเอียง สีดำก็ยันเบี้ยขึ้นมาอีกครับและจังหวะนี้พี่สมชายแหวกเลยครับชาโดตีแปลงตำแหน่งที่ชอชิงห้า บังคับตาเดินของสีดำไปเรื่อยๆครับ และสีดำครับคิมก็ชูดขุนขึ้นมาตานี้พี่สมชายยัดเลยครับ ปลาดุกยักเงี่ยงตำแหน่งที่จอจันสี่ลุกเข้าไปเต็มเบ้าเลยครับ ซึ่งคิมนั้นบอกว่าจัดให้ครับกินครับและพี่สมชายก็ใช้โคนกิน หิรันม้วนแผ่นดิน แต่นี้คิมเดินขุนอย่างแผ่วเบาแล้วพี่สมชายชาร์จโคนขึ้นมาอีกครับ ฉลามล่าเหยื่อแต้มนี้สีดำเดินขุนแพะเข้ามาแล้วพี่สมชายลุกครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าหนีหน้าตั้งครับจังหวะนี้คิมหลบขุนและพี่สมชายตามมาครับ โอ้โห Fast the Furious ต้องเข้าแล้วพี่สมชายเดินขุนแพ็คเข้ามาครับ ที่ชอชิงห้า เกมนั้นจบลงด้วยคิมบอกว่าไม่ไหวครับขอยอมแพ้ครับเพราะพี่สมชายนั้นเก็บตกเกลี้ยงครับ ทำให้คิมนั้นยอมแพ้แล้ว พี่สมชายเจ้าสำนักมังกรใต้เป็นฝ่ายชนะ ให้เสียงภาษาไทยโดย อินซี เขกเข่า-Radio